ท่านผู้รับฟังทั้งหลาย วันนี้พบกับท่าน ในเรื่องพระพุทธศาสนาช่วยโลกอีก ความจริงก็น่ารำคาญเหมือนกัน อยู่ๆก็จะมาอวดอ้างว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลก แต่เมื่อพระพุทธศาสนาช่วยจริง เราก็ต้องมาพูดความจริงสู่กันฟังในฐานะที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นเครือเดียวกัน ไม่ใช่ว่าผู้พูดจะมาแก้ตัวแทนพระพุทธศาสนา คำว่าพระพุทธศาสนาขอจงอย่าจะเอาจิตใจไปเจาะจงลงเฉพาะที่พระเณรเสมอไป พระพุทธศาสนาหมายถึงคำสอน สำหรับพระเณรบางท่าน บางทีท่านอาจจะลืมจริยาของพระพุทธศาสนาบ้างก็มีเหมือนกัน เพราะว่าบางที ท่านที่แต่งกายเหมือนพระ แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างพระเลยก็มี เป็นนั้นว่าโลกนี้คนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนดีถมไป ท่านจะดีท่านจะเลวยังไงท่านก็ว่าของท่านดีหมดภาษิตนี้ดูมันว่าวันก่อนพูดมาแล้วแต่ลืมอธิบาย ก็เพราะว่าท่านลืมจริยาไปว่าจริยาเช่นใดที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำมา ลืมจริยานั้น มันก็เลยทำให้คนอื่นเข้าใจกันไปว่าพระสงฆ์และสามเณรทั้งหลายเป็นพระศาสนา ความจริงพระภิกษุสามเณรทั้งหลายไม่ใช่ศาสนาเป็นตัวบุคคลที่บวชเข้ามาในเขตของพระพุทธศาสนา และพระศาสนาจริงๆก็ได้แก่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นบวชเข้ามาในเขตของพระพุทธศาสนาแล้ว แต่การบวชนี่ก็มีหลายแบบ บางทีท่านก็บวชตามประเพณี บางทีก็บวชด้วยความเลื่อมใส แต่ความเลื่อมใสตามประเพณีนี่ไม่แน่นัก บวชตามประเพณีก็สักแต่เพียงว่าบวชไม่ได้ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติความดี เพียงแต่ให้คนอื่นเขาถือว่าบวชเท่านั้นอย่างนี้เป็นผู้ทำลายพระศาสนา บางท่านก็บวชเข้ามาด้วยความเลื่อมใส แต่เมื่อบวชเข้ามาแล้วจิตใจก็กลายเป็นอย่างอื่น ไปติดในลาภยศสรรเสริญสุขเสีย นี่การติดในลาภยศสรรเสริญสุขก็เป็นการทำลายพระศาสนาเหมือนกันคือว่าเป็นผู้ที่บวชเข้ามาแต่กายแต่การความประพฤติและจิตใจ ไม่ได้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้คำว่าติดในลาภยศสรรเสริญสุขอันนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงพิจารณาไว้ด้วย ว่าพระที่มียศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆ อย่าไปคิดว่าท่านเลวเสมอไปบางทีเพราะอาศัยความดีของท่าน ที่มีอยู่พระราชาทรงถวายยศ ถวายตำแหน่ง นี่เป็นเรื่องของท่านพระราชาถวายนะไม่ใช่วิ่งเต้นหายศหาตำแหน่ง ท่านนั้นหลายเหล่านั้นจะถือว่าท่านมัวเมาในลาภในยศก็ไม่ได้บางทีจิตใจของท่านไม่เมาเลย อย่างผู้พูดเคยตระเวนไปหาพระมันหลายจุดทั่วประเทศไทย ไปเจอพระมากด้วยกัน ที่เขาตั้งให้ท่านเป็นพระราชาคณะเป็นเจ้าคุณบ้าง เป็นสมเด็จบ้าง เป็นสมเด็จพระสังฆราชบ้าง เป็นพระครูบ้าง เวลาไปหาท่านจริงๆไม่ทราบว่าท่านยศไปวางไว้ที่ไหน ไม่มีเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ไม่รู้ท่านไปวางไว้ที่ไหน เมื่อไปแล้วท่านก็ทำตนเป็นที่น่ารัก เป็นที่น่าเคารพ ทำตนเป็นกันเองเสมอๆอย่างนี้ประเภทนี้ไม่ถือว่าเมาในลาภหรือไม่เมาในยศ แต่ท่านที่เมาจริงๆก็มีต้องแยกประเภทกันไว้ด้วยไม่ใช่ปลาข้องเดียวเน่าตัวเดียวแล้วก็เน่าด้วยกันทั้งหมด แต่ความจริงปลาข้องเดียวที่เน่ากลิ่นมันอาจจะไปกระทบปลาตัวอื่นที่เป็นปลาดีไม่เน่าก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องเลือกคัดปลากันไปตัวไหนเน่าทิ้งตัวนั้นไปเอาไว้แต่ตัวดี ข้อนี้มีประมาณชั้นใดพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน ผู้พูดก็เคยสัมผัสมาหลายแบบไม่ใช่เจอแต่ดีชั่วก็เจอ ที่ชั่วประเภทที่คิดว่าพวกเราเป็นฆราวาสอาจจะดีไปจะชั่วไม่เท่าท่านก็มี จริงๆมันเป็นว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนดีถมไป ที่ท่านประพฤติชั่วแบบนั้นท่านก็เข้าใจว่าดีเหมือนกัน นี่คำว่าดีของคนแล้วว่าคำว่าดีของคนที่เป็นพระ ก็ต้องเลือกกันให้ดีให้ถูกจุดถ้าบุคคลใดดี เว้นจากกรรมที่เป็นโทษ คือว่าทำใจพ้นจากความเป็นพาลนั่นเรียกเราเรียกกันว่าคนดีคือบัณฑิต ท่านที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน ท่านที่เมาในลาภในยศสรรเสริญสุขท่านก็ว่าของท่านดี เนื้อท่านทั้งหลายที่ไม่มีความเมาในลาภยศสรรเสริญสุขท่านก็ว่าของท่านดี แต่เราก็ต้องเลือกเอาดีหลังดีประเภทที่ไม่เมาในลาภยศสรรเสริญสุข ได้ลาภมาก็หาทางที่จะเอาลาภนั้นจับจ่ายใช้สอยไปในทางส่วนสาธารณประโยชน์ ท่านก็ต้องใช้เป็นส่วนตัวบ้างแต่ว่าในด้านความจำเป็นในเขตสมณวิสัยจริงๆแล้วถามว่าท่านได้ยศมาเพราะพระราชาถวาย ถ้าใครที่เขาเห็นว่ามีความดีเขาขอให้ท่านแต่ท่านไม่เมาเราก็ควรจะสรรเสริญท่านพวกนี้ ว่าเขาเอาหินมาให้ท่านแต่ท่านไม่รู้สึกหนัก กับวางหินเสีย ไม่พอใจในเรียกว่าไม่เหลืองในหิน เมื่อให้มาก็รับเป็นด้วยการบำรุงศรัทธาอย่างนี้เป็นพระดีคนบูชา ใครก็สรรเสริญเยินยอท่านท่านก็ไม่เมาไม้ไปตามคำสรรเสริญเยินยอ เวลามีสุขจากโลกีวิสัยเกิดขึ้นท่านก็ไม่พอใจไปตามนั้น ท่านไม่ลืมว่าท่านเป็นพระท่านและท่านไม่ลืมความตายของท่านด้วย เป็นอันว่าพระที่บวชเข้ามาพระเณรที่บวชเข้ามาในเขตพระพุทธศาสนาขอท่านหลายได้โปรดเข้าใจว่านั่นไม่ใช่ตัวศาสนา ตัวศาสนาจริงๆคือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสั่งได้แก่ระเบียบหรือที่เราเรียกกันว่าวินัยหรือที่เราเรียกกันว่าศีล คำสอนคือบทธรรมะที่ปฏิบัติทำจิตใจให้สะอาด ที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกวันนี้ก็มาพูดถึงที่ว่าพระพุทธเจ้าทรงให้ละความเป็นพาล ว่าจงอย่าคบพาล อันวันนี้ก็เห็นจะเป็นพาลข้อสุดท้ายแต่ความจริงพาลนี่มีมาก ได้ขอนำย่อๆมาเพียงแค่5 พาลเท่านั้น พาลนอกเหนือจากนี้มีอีกตั้งเยอะถ้าเขินพูดมันก็ไม่จบ เอามาให้ท่านทั้งหลายใคร่ครวญกันพาลสุดท้ายคือพาลคนที่ลักษณะที่ห้าหรือว่าคนที่ห้า ก็ได้แก่การพาลหมดสติ การหมดสติเป็นพาลสติสัมปชัญญะไม่ดี มีพ่อไม่รู้จักพ่อมีแม่ไม่รู้จักแม่มีลูกไม่รู้จักลูกมีสามีภรรยาก็จำไม่ได้ มีครูบาอาจารย์ก็จำไม่ได้ พาลตัวนี้ได้กับพาลเมาหมดสตินี่ได้กับเมา แต่ลักษณะของการเมามันก็มีหลายเมาเหมือนกัน เมาสุราเมรัยก็ชื่อว่าเมา แต่เมากำลังใจเมาความรู้เมาฐานะเมาตำแหน่งเมายศถาบรรดาศักดิ์เมาความร่ำรวย เมาอำนาจวาสนานี่ก็เมา เป็นอันว่าสองเมาเนี่ยไม่ดีทั้งหมด มันไม่ดีตรงไหนไม่ดีตรงที่มันเมา ถ้าคนเราถ้าเมาเสร็จแล้วมันจำอะไรไม่ได้ สติสัมปชัญญะมันก็เฟือนไปสติแปลว่าตัวนึกได้ สัมปชัญญะแปลว่าความรู้ตัว ถ้าเรามีอารมณ์อยู่เสมอว่าคนนี้เป็นพ่อ พ่อเคยมีคุณกับเราในตอนไหน คนนี้เป็นแม่แม่เคยมีคุณกับเราในตอนไหน ตอนนี้ชักจะฟังแมงแมง เคยฟังข่าวได้ยินมาเอง จะออกชื่อตัวบุคคลเลย เพราะว่าเมื่อบิดามารดาไปตักเตือนเขาเข้า เขาก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่น่าจะมายุ่งอะไรกับหนูนี่ มันน่าจะขาดกันตั้งแต่วันเกิดแล้ว ที่หนูเกิดขึ้นมานี่หนูมีความเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิด คุณพ่อคุณแม่ ร่วมรักกันในความปรารถนาในความสุขส่วนนั้นต่างหาก แต่ที่หนูเกิดมานี่หนูเกิดมาเอง น่าฟังไหม นี่เมาอะไรเขาเมาเพื่อน คนประเภทนี้เขาเรียกว่าเมาเพื่อนนี่ขาดสติมากทั้งสติสัมปชัญญะนี่ไม่ได้เรื่องในราวเลย ได้ลืมไปนี่ลักษณะของพานเมา แกที่บอกว่าพานไม่ได้เรื่องในไม่ได้ราวนี่แกหมดสติมากก็เพราะว่าถ้าพ่อแม่ของแกไม่มีความรักในแก ความจริงการร่วมรักอาจจะเป็นความสุขส่วนหนึ่งที่ไม่มีความปรารถนาให้ลูกเกิด อันนี้ก็มีอยู่แต่บางรายส่วนใหญ่ด้วยกันตั้งใจปรารถนาบุตรธิดา ตอนเรื่องจิตใจเรารู้ไม่ได้ยกไป เอาแต่เพียงว่าถ้าบิดามารดาของหนูคนนั้น ไม่มีความรักเธอจริงๆในเมื่อเธอเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะว่าท่านไม่รักจริงๆท่านทำแท้งเสียเมื่อไรก็ได้ หรือไม่เช่นนั้นเมื่อออกมาใหม่ๆท่านก็ทอดทิ้งไม่เลี้ยงดูก็ไม่มีเสียงจะมานั่งพูด นั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่รับฟังก็ปรากฏว่าเธอผู้นั้นกำลังเรียนอยู่ในระดับสูง นี่เป็นอันว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงเธอมานะ่ะใช้จ่ายมานับเงินเป็นจำนวนแสน จนกระทั่งรับการศึกษาระดับสูงใกล้จะจบอยู่แล้วใช้เงินมากถ้าไม่ให้ด้วยความรักความเมตตาปราณี เธอไม่มีโอกาสได้มีชีวิตอยู่แล้วก็เธอไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือขนาดนั้น แต่เมื่อรับความช่วยเหลือจากบิดามารดาขนาดนั้นกลับไปคบเพื่อนที่มีจิตเป็นอาธรรม ไร้ความดีกลับกลายเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณของบิดามารดา นี่ความเมาประเภทนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเตือนว่าจงอย่าเมาเลย แต่ขืนเมาแล้วก็มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์นี่ความช้ำใจมันก็เกิดขึ้นกับบิดามารดา และตัวเธอเองก็มีแต่ความทุกข์ถ้าบิดามารดาบอกว่าพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะพ้นกันมาตั้งแต่วันเกิดแล้วขาดกัน แต่ว่าตอนนั้นท่านคิดว่าเป็นบุตรของท่านแต่ว่าถ้าหากว่าตอนหลังนี้ท่านคิดว่าบุตรคนนี้มีความอกตัญญูไม่รู้คุณท่าน คิดอย่างชาวบ้านคิดว่าเลือดก้อนเดียวทิ้งมันไปก็แล้วกัน จากนั้นเธอจะหาเงินหาทองที่ไหนมาใช้ และคนอกตัญญูไม่รู้คุณคนแบบนี้จะไปอยู่กับใครคนดีไม่มีใครเขารับไว้ เขาก็โยนทิ้งไปเหมือนกับก้อนเขละก้อนหนึ่งที่ไร้ประโยชน์ เรียกว่าเขามีความเข้าใจเสมอกันหมดว่าทุกคน แต่ว่าคบคนประเภทนี้ประเภทนี้ไว้มันก็มีแต่โทษมันไม่มีความดี นี่ละบรรดาท่านทั้งหลายท่านผู้รับฟัง เรื่องความเมานี้ได้แก่ตัวหมดสติองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่ามันเป็นพาล จงอย่าคบคนใดที่มีความเมาอย่างนี้จงอย่าคบคนนั้น คนประเภทนี้ถึงว่าบิดามารดาพ่อแม่ของเขาให้ชีวิตเข้ามา ให้วิชาความรู้ให้ทรัพย์สินเวลาที่ลูกจะเรียนและลูกเกิดมา พ่อแม่ต้องมีความเหนื่อยยากลำบากเป็นกรณีพิเศษ เขายังอกตัญญูไม่รู้คุณได้ ถ้าเราเป็นคนอื่นนอกจากบิดามารดาของเขาเราไม่เคยเกื้อกูลเข้ามาในการก่อน ถ้าเราไปเกื้อกูลเขาเขาจะมีความรู้สึกยังไง พ่อแม่ให้ชีวิตเขา ให้ทรัพย์สินแก่เขาให้ความสุขกับเขาให้วิชาความรู้กับเขา เขายังตีตัวออกห่างท่านได้เราเป็นคนปลายทางไปเกื้อกูลคนประเภทนี้เราก็ถูกดียิ่งไปกว่านั้น ดีไม่ดีเธอจะสังหารเอาเมื่อไรก็ได้ คนประเภทนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเป็นคนพาล จนหนีออกไปเสีย แล้วเมาอีกประเภทหนึ่งแต่ความจริงความเมานี่มันมีมากเขาพูดย่อๆเมาอีกประเภทหนึ่งก็คือเมาน้ำ เมาน้ำนี่ก็ได้กับเมาสุราเมรัยและสิ่งที่ไม่ใช่น้ำทำให้เมา อย่างเช่นผงขาวเป็นต้นหรือแม่ทองดำเป็นต้นอะไรก็ได้ นี่ในเมื่อเรายังไม่ดื่มเรายังเมา ตามที่กล่าวมาแล้วเด็กคนนั้นเมาในความรู้ที่เธอได้ด้วยอาศัยทุนของบิดามารดาเธอยังไม่ได้ดื่มเมาแล้ว ถ้าเพิ่มความเมาจากวัตถุเข้าไปอีกคือสุราเมรัย มันก็เมากันใหญ่ดีไม่ดีบิดามารดาของเราจะฆ่าเสียเมื่อไหร่ก็ได้ และการเมาอย่างนี้ทำลายเศรษฐกิจของชาติบอกไม่ถูก การดื่มสุราเมรัย เมรัยแปลว่าไม่ใช่สุราสิ่งที่หมักดองหรือไม่ได้กลั่นเรียกเมรัย ของที่กลั่นออกมาแล้วเรียกว่าสุราเป็นประเภทสร้างความเมา จะเป็นยาฝิ่นเฮโรอีนอะไรก็ได้ทั้งนั้น ในเมื่อความเมาประเภทนี้เกิดขึ้น เศรษฐกิจถูกทำลายไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดื่มสุราและเมรัย วันหนึ่งถ้าเรากินใช้จ่ายค่าส่วนนี้ไปวันละ1 บาท ปีหนึ่งเราต้องเสียเงิน365 บาท ถ้าวันละ10 บาทปีหนึ่งก็3,650 บาท ถ้ามันวันละยิ่งกว่านั้นมันก็เสียมากกว่านั้น ถ้าเราดื่มเรากินมาแล้วเป็นกี่ปีก็ลองคิดดู ว่าอาการอย่างนี้ที่มันปรากฏ ทรัพย์สินทั้งหลายมันหมดไปเท่าไหร่ ถ้าเราจะรวบรวมทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นไว้ใช้ในประโยชน์ส่วนอื่นมันจะดีกว่าไหม ความสุขมันก็เกิด นี่ว่ากันเรื่องเสียทรัพย์สินเฉยๆนอกนั้นยังเสียศักดิ์ศรีอีก เพราะมีความอกตัญญูจำไม่ได้นี่พ่อเป็นยังไงแม่เป็นไงดีไม่ดีเตะพ่อด่าแม่ตีผัวด่าเมียแล้วก็ว่ากันยุ่งไปหมด สร้างความเดือดร้อนให้แก่ภายในบ้านของตัวเอง นี่ก็ดีไม่ดีรถราวิ่งมาก็เข้าใจว่ารถมันเล็กนอนขวางให้รถชนตายเสียก็ยังได้เสียชีวิตไป และก็นอกจากนั้นสร้างความเดือดร้อนให้แก่ปวงชนชาวไทยและชาวชาติชาวเทศในแก่ประเทศชาติ เพราะความเมาเป็นเหตุ จำหน้ากันไม่ได้เห็นคนเหมือนกันว่าไม่ใช่คน หาเรื่องหาราวก่อเรื่องก่อความวุ่นวายขึ้นทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านให้หมดไปพินาศไป แล้วก็สร้างความยุ่งยากที่เราต้องจ้างคนเข้ามาเป็นเจ้าเป็นนายจ้างตำรวจมาจับ จ้างอัยการฟ้องจ้างพิพากษาตุลาการงบประมาณมันสิ้นปีเพราะอาศัยเป็นสิ้นไป งบประมาณสิ้นไปปีหนึ่งปีหนึ่งเพราะอาศัยความเมาเป็นสำคัญประมาณเท่าไหร่ ตัวเองเดินไปเดินมาไอ้คุกตารางที่เขาตั้งไว้แอบถนน เขาไม่ได้ตั้งมาขวางถนนก็เดินเข้าไปชนประตูคุกตรงประตูตาราง ในที่สุดก็เข้าไปสงบอารมณ์ในนั้น นี่เพราะอาศัยความเมา ขอพูดแต่เพียงย่อๆว่าลักษณะการเมาอย่างนี้เนี่ยมันสร้างความดีให้แก่ประเทศชาติหรือว่าทำลายความสุขความดีของประเทศชาติ ช่วยกันนั่งนึก เราเมาวันละ10 บาทปีหนึ่ง 3,550 3,650 ถ้า10 ปี 10 ปีมันก็ 36,500 บาท แล้วเวลานี้ใครเมา10 บาทมีไหม ไม่มีเมาแต่ละทีเป็นร้อยเป็นพัน และเงินที่สูญเสียไปนั้นมันได้ประโยชน์อะไรสำหรับเราบ้าง การเข้าไปเมา แล้วก็ต้องกลับมากินข้าวบ้านมาสร้างเรื่องแก่บ้าน สร้างความวุ่นวายเกิดขึ้นอาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยความเมาเป็นสำคัญ เพราะนั้นว่าความเมาอย่างนี้นั้นองค์สมเด็จพระทรงธรรมกล่าวว่าเป็นพาล แปลการที่สร้างให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน เป็นของไม่ดี ในเมื่อมันไม่ดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีบอกว่าท่านทั้งหลายจงห่างจากพาลคือความเมาเสีย จงอย่าเข้าไปคบความพาลอาการอย่างนี้ ถ้าเราไม่คบเสร็จแล้วมันจะมีความดีหรือมีความชั่ว เราไม่คบมันจะมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์ ลองนั่งนึกดูในใจ นึกให้เข้าใจว่าไอ้ความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีที่เกิดขึ้นอย่างนี้ จากหน้าของความเมาเนี่ยมันสุขและมันทุกข์มันดีหรือมันไม่ดี ถ้าเราเป็นคนจริงๆเป็นมนุษย์จริงๆจะมีความรู้สึกว่าจะความเมาเนี่ยสร้างโทษให้เกิด มากกว่าสร้างประโยชน์ บางท่านบอกว่าถ้าไม่เมาขาดสังคมสังคมจะขาดไป แต่ในฐานะที่ผู้พูดเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า เห็นว่าสังคมของความเมาเป็นสังคมของความทุกข์เป็นสังคมของความวุ่นวาย คนที่ก็มีเขาดีมีฐานะใหญ่มียศใหญ่ที่เขาไม่เมาก็ถมไป เมามากเท่าไรการก้าวหน้าของชีวิตมันก็น้อยมากเท่านั้น เพราะสังคมแห่งความเมาไม่ว่าเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนความเดือดร้อน ก่อนที่จะเมารู้จักกันรักกันคุยกันดี แต่พอเมาเข้ามาเท่านี้เนี่ยก็ปรากฏว่าลืมกันเสียแล้ว ดีไม่ดีก็มีฆ่าแข่งฆ่ากันเรื่องราวปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์เสมอๆเพราะความเมาเป็นเหตุ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงกล่าวว่าลักษณะของความเมาด้วยการดื่มน้ำเมาสุราและเมรัย เป็นปัจจัยที่เรียกว่าพาล ที่ทำสันดานเราให้มีความทุกข์ แม้ตัวเมาตัวนี้ทำลายเศรษฐกิจของชาติบอกไม่ถูก ถ้าอย่าพูดกันไปจริงๆมันก็อย่าซ้ำกับของเก่า รวมความว่าที่เราต้องเสียภาษีก่อนกันทุกวันทุกวันนี่ก็เพราะความเมาเป็นสำคัญ คือเมาทั้งน้ำเมาแล้วก็เมาความเป็นอยู่เมาชีวิตเมาศักดิ์ศรีเมาเกียรติยศมีเมาความรู้ ขาดสติสัมปชัญญะดูว่าอะไรมันเป็นอะไร คนที่ต้องฆ่ากันตายก็เพราะอาศัยเมาสองเมา คนที่ตั้งแต่ความสามัคคีก็เพราะอาศัยสองเมานี่แหละเมาเหล้ากับเมาใจ เป็นนั้นว่าโลกของเราจะมีความเดือดร้อนในปัจจุบันนี้เหมือนกับไฟก็เพราะอาศัยความเมา เมาเหล้าด้วยเมาใจเมาความทะเยอทะยาน บางรายต้องการจะยึดประเทศนั้นจะยึดประเทศนี้คิดกันไปคิดกันมาทำลายล้างไปทำลายล้างมายังไม่ทันจะยึดได้คนต้นคิดก็ตาย และคนคิดรองรองลงไปก็ตายแล้วไม่ยึดได้แล้วตัวก็ตายมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เป็นอันว่าการเมาประเภทนี้เป็นการทำลายความสุขของชาติแล้วก็เป็นการทำลายความสุขของโลก ถ้าทุกคนเราไม่เมาจะเป็นยังไงที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าบัณฑิต เราก็มีจิตประกอบด้วยสติสัมปชัญญะสตินึกสัมปชัญญะรู้ตัว นึกขึ้นมาไว้ว่าเรามีหน้าที่เป็นยังไง เราอยู่ในฐานะไหนกิจการงานสิ่งใดที่เราควรจะทำเราก็ตั้งใจทำสัมปชัญญะรู้ตัวว่าเราทำนี่ทำแล้วหรือยังหรือยังไม่ได้ทำทำน่ะทำถูกหรือทำผิด ถ้าทำก็ต้องตั้งใจทำให้มันถูกก่อนที่จะทำก็กล่าวว่าใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำแล้วก็จิตนึกขึ้นมาว่าตัวสติคิดว่าเอ้นี่เราจะทำงาน แล้วจิตใจพิจารณางานนั้นว่าเราทำยังไงมันจึงจะเร็วมันถึงจะดีมันจะมีประโยชน์มากการงานไม่ค้างค้าง ไม่เป็นปัจจัยให้เกิดความเสื่อมเสียกับการงานและตัวเอง นี่ถ้าเราไม่เมาเรามีเวลาคิดแบบนี้ ถ้าเราเมาไม่มีเวลาคิดเศรษฐกิจของชาติที่ต้องบรรลัยไปเพราะความเมานับไม่ถ้วน ก็เพราะเมานี่แหละจึงได้ไม่ต้องมีตำรวจต้องมีทหารต้องมีคุกมีตารางมีพิพากษามีอัยการ มีอะไรต่ออะไรกันจีปาถะเสียเงินงบประมาณเพราะความเมาปีปีหนึ่งหลายหมื่นล้าน ถ้าหากว่าทุกท่านรับคำแนะนำขององค์สมเด็จพระพิชิตมารที่ทรงช่วยโลก แต่ขอชาวโลกจงอย่าเมา ไม่เมาทั้งเหล้าไม่เมาทั้งสุราไม่เมาทั้งชีวิต คิดไว้เสมอว่าเราควรจะทำ หมู่ชนและปวงชนที่อยู่ร่วมกันให้มีความสุข จงเต็มความสามารถที่เราจะพึงทำได้ กรรมใดถ้าเกินวิสัยที่เราจะพึงทำได้ก็ขอร้องให้บุคคลอื่นเข้ามาช่วยเหลือ และต่างคนต่างช่วยกัน เราช่วยเขาเขาช่วยเราตามความจำเป็น แล้วก็รู้ตัวไว้เสมอว่าการช่วยเขาคราวนี้ไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้มีบุญคุณกับเขาอย่าไปคิดอย่างนั้น เราช่วยเขาด้วยการเกื้อกูลจริงๆจะเป็นชายจะเป็นหญิงจะเป็นใครก็ช่างช่วยด้วยไม่หวังผลในการตอบแทน เมื่อเราช่วยเขาแล้วเขาก็ช่วยเราเมื่อเราดีเขาก็ดีด้วยต่างคนต่างช่วยมันจะมีความสุขและมีความทุกข์ นี่ขอบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายฟังแล้วแต่ความจริงนี่เป็นเรื่องย่อๆนิดเดียวถ้าจะพูดกันถึงเรื่องความเมาแล้วก็อีก10 ปีมันก็ไม่จบ เพราะโลกนี้มันเต็มไปด้วยความเมา ถ้าทุกคนเชื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่างคนต่างไม่เมาก็คิดดูแล้วก็แล้วกัน ว่าโลกจะเป็นยังไงเป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาช่วยโลกแล้วแต่ใครรับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาบ้างหรือไม่ สำหรับวันนี้มองดูไปเวลามันก็หมดเสร็จแล้วขอลาก่อนวันหน้าพบกันใหม่ถ้ามีโอกาส ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี